ศรีสะเกษเปิดบ้านพืชสวนพันธุ์ดี หนุนเกษตรกรไทยก้าวสู่เกษตรยั่งยืน วันนี้ครับที่จังหวัดศรีสะเกษได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการสำคัญ เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไทยอย่างยั่งยืน กับโครงการขยายผลพืชสวนพันธุ์ดี และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชสวนอย่างยั่งยืน ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับโดยในครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากนางจีรภาออสติน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเผยแพร่ผลงานพืชสวนพันธุ์ดี และเทคโนโลยีการผลิตพืชสวนที่ผ่านการรับรองและแนะนำจากกรมวิชาการเกษตร โครงการนี้ครับมีเป้าหมายในการเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรไทย โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรและผู้สนใจในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบุคลากรของกรมวิชาการเกษตรกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมตลอด สอง วันครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งกิจกรรมหลักนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือ งานเปิดบ้านศูนย์วิจัยที่นำเสนอแปลงสาธิตการปลูกพืชสวนพันธุ์ดี และเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่ และอีกหนึ่งกิจกรรมครับ เป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง หลักสูตรครับได้แก่การผลิตและขยายพันธุ์มะละกอ รวมถึงการปลูกมะนาวในวงบ่อ และการผลิตและขยายพันธุ์พริกและมะเขือเทศครับ ความร่วมมือและการสนับสนุนโครงการนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณส่วนคงเหลือจากงานวิจัยมูลฐาน และความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในสังกัดกรมวิชาการเกษตร รวมถึงพันธมิตรครับจากภาคเอกชน เช่นโครงการทับทิมสยาม ศูนย์หกบริษัทโคโบต้าและบริษัทยันมาที่มาร่วมจัดนิทรรศการและนำเสนอเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรทันสมัยครับ ในพิธีเปิดงานครับ นางกีรภาออสตินได้กล่าวถึงความคาดหวังว่างานนี้จะเป็นเวทีให้เกษตรกรได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาเกษตรกรรมไทยให้ก้าวหน้าทั้งในด้านเทคโนโลยีและความยั่งยืน ซึ่งโครงการนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับการผลิตพืชสวนของประเทศไทยให้ตอบโจทย์ทั้งคุณภาพและปริมาณอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรและระบบเกษตรกรรมของประเทศในระยะยาว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน